สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Narathon air sevice Channel นะครับเนาะ วันนี้ก็มีรองเท้ามานำเสนอ วันนี้มีตัวเล็กมาด้วย นี่ อ่ะเหมือนเดิม พี่ฟิวจากนกอินทรีเรานกอินทรี อ่ะตอนนี้ผมได้สั่งรองเท้าโจแม่มานะครับ พี่ฟิวทำการพรีเซนเตอร์หน่อยครับ แกะกล่องเลยแกะกล่อง นี่โจแม่นะครับ เอากล่องลงก่อน โอเค นี่สัญลักษณ์ชื่อโจมา เป็นสี อะไรครับ รีวิวให้หน่อย
ขาวเหลือง ดำครับ
ขาวเหลืองดำ ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับ อ่านให้หน่อย อ่านว่าอะไรข้างหลังเนี่ย อ่านบอก <laughs> รุ่นอะไร รุ่นอะไร
รุ่น
Topflex
ท็อปเฟก
Topflex เป็นรุ่น Topflex นะครับ ข้างในกล่องแถมอะไรบ้างครับ แกะในกล่องมาเจออะไรบ้าง
เจอรองเท้ากับเชือกครับ
กับเชือกแถมเชือกให้หนึ่งเส้นใช่ไหม
ครับ
หนึ่งคู่หนึ่งคู่สีดำนี่ตัวนี้นะครับ มาดูไซส์ข้างในก่อนไซส์ข้างใน Made in จาก Made in จาก Made in China ตัวนี้เป็นไซส์ 41 265 นะครับ ผม โอเค ตัวรองเท้า ก็จะประมาณนี้ ขอบจะเป็นสีดำนะครับ ข้างหลังจะเป็นกำมะหยี่เนาะไอ้ Topflex จะเป็นแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์โจแม่จะเป็นสีเงินเงิน สลักด้วยด้ายดำ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นกำมะหยี่นะครับ โอเค ข้างในสลักเป็นโจแม่ ประมาณนี้ สวยๆเลย อันนี้เชือกสั่งมาต่างหากนะครับ สีดำขาว เดี๋ยวจะลองใส่ดูจะเข้ากันไหม
ไปเข้าไปตัวเป็นคนอยากมาเล่นกับน้อง